ให้ใจอยู่นี่ก็คือ27ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นว่าแม่นเลขสามคู่นี่ พ่อจ้อยยังยืนยันนอนยันว่าออกอีหลี
ค่ะ
กะจังถ้าเบิ่งว่ามันสิออกอีหลีบ่คือความพ่อจ้อยเว้าว่า ออกอีหลี พ่อจ้อยยืนยันนอนยัน ว่าเลขพ่อจ้อยนี่เป็นความฝันที่แม่นที่สุด ที่แม่นที่สุดครับ
แม่นที่สุด ตีก็บ่ได้ไฮไลท์ตัวเนาะพ่อ
แม่นครับ แล้วไผสิกลับหัวขึ้นหัวลงก็เลี้ยงของผู้นั้นเลี้ยวผู้ใดสิตีแบบใดก็เลี้ยงของผู้ตีครับ
แล้วพอเอาตัวเลขให้ FC เบิ่งทางไลฟ์สดอีกนะครับ
ผู้ใดไปนำพ่อจ้อยครับนับเงินเป๊ะๆแน่นอนครับ
แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้อง
แต่จังเถอะเบิ่งครับว่าพ่อจ้อยนี่มั่นใจ นำ เหาครับ
มั่นใจน้ำเหา
แมนครับ ตัวที่สองก็คือบังไฟครับ17ครับ
ค่ะ
เพี้ยขึ้นเพี้ยลงก็คือ27กระจังเถอะเบิ่งครับ627แล้วก็617ครับ
หกยังมาอีก
แมนครับ
หกยังอยู่หลักร้อยอีกเนาะพ่อเนาะ
กระจังเถอะเบิ่งว่ามันสิหนีหรือบ่หนี
ค่ะ
หก
แมนครับพ่อจ้อยว่าบ่หนีครับ
พับใส่กระเป๋าไว้เลยบ่พ่อ
แมนครับบ่หนีครับบ่หนี เฮ็ดจังไดก็บ่หนีครับเบิดปีครับปีนี้
ครับ
เป็นคนสั่งพุ่นละ
สั่งมาเลยก็ยังบ่ไป
บ่
ไล่ปานใดก็บ่หนี
สิออก29ก็บ่ออกเว้ย
เอฟ
ไปออก26ก็บ่ได้เว้ย
ว่าอยู่แต่หม้องเก่าติ
ออกตายซะอยู่หม่องเก่าตัวให้ออกก็เสียกบ่ออกนี่แหม่
<laughs>
ร้านไปออก00กับ62มันนี่แหม่
ค่ะ
ก็ถือกี่คือเก่านี่แหม่
ค่ะ
ว่าอยากถือก็ถือไหม
เอาพ่อเอาลง
งวดนี้ก็ถืออีก งวดนี้ก็ถืออีก
ค่ะ
จังไดก็บ่อยากถือก็ถือติพ่อ
ว่าอยากถือก็ถือคนสร้างแนวนี่แหละ
บ่อยากถือกะสิถือก
คนสร้างควมนี่แหละ
บ่แม่นสร้างย้อนถือกดูบ่มีแต่ถือกกับถือกว่าซั่นบ่พ่อ
พ่อจ้อยหูจักครับ แมน พ่อจ้อยบอกว่าเขาเรียกออกปั๊บนั่นมาเบิ่งบิลเรียกน้ำพ่อจ้อย
ค่ะ
มันคอยสิเศร้าก้าวหากัน
เดินทางมาหาตัวต่อตัวได้บ่นี่
ได้ครับ
นั่น เห็นบ่พี่น้อง
มาเลยมาเบิ่งบิลเรียกกับพ่อจ้อยเนี่ยว่าพ่อจ้อยถือกี่หลีให้ถือกี่เหรียญ
คัน ค่ะ
ในความจริงบ่เต้
แม่นความจริงบ่แต่พวกคนมาไทยนี่เพิ่นฮู้จักแล้วว่าพ่อจ้อยเป็นยังไงว่าพ่อจ้อยนั่นยังไง แต่ว่า FC ของพ่อจ้อยนี่ เป็น FC ที่คนน้ำ บ่นั่น ที่คนน้ำบ่ทั่วครับ ที่ยังวายพ่อจ้อยอยู่ครับ ที่เขาค้นน้ำทั่วแล้วนี่ที่เขาค้นน้ำทั่วแล้วนี่เขาสิบ่บายพ่อจ้อยแม้แต่คำเดียวครับ ที่เขาไปน้ำพ่อจ้อยที่ได้เงินได้ค่ำครับ FC ของพ่อจ้อยได้หลายครับงวดนี้ ได้ทั้งบนแล้วก็ได้ทั้งล่างพร้อมครับ
ค่ะ
พ่อจ้อยบอกไปเลยว่า
แปลคักมีแต่ตีง่ายๆ
ให้ระวัง00โตมันสิปิ้นหัวลงคือ62พ่อจ้อยบอกเลย00กับ62โตมันสิเฮ็ดเฮามันกับเป็นไปตามความจริงคาดไว้อีหลีแต่ว่าพ่อจ้อยเป็นนัก17ครับถ้าเบิ่งว่า17สิมาให้เฮาว่าตัวร่องมันงวดนี้
งวด ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จังจะเบิ่ง
ค่ะอ่ะก็ขอบคุณพ่อจอยหลายๆเนาะค่ะ
ค่ะ
เอาผู้ใดเป็น FC ตัวจริงของพ่อจ้อยนั่นอันนี้เป็นคลิปของพ่อจ้อยที่แท้จริง
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันคลิปลวงว่ามันคลิปตัว
ค่ะ
แล้วก็ว่ามันคลิปล้อเล่นอันนี้คลิปเอาเงินครับคลิปเอาเงินที่ต่องวดของพ่อจ้อยเด้อ
ฝันต่องวดได้เนาะ
ฝันต่องวดเพราะว่าหนึ่งพวกเราคนก็ว่าคลิปอันตัวเลขจังสันจังสี่เบิ้งวันที่ครับให้เบิ้งวันที่แล้วจังค่อยเอาไปลงทุนหนึ่งบ่แม่นว่าคลิปแต่ปีกายปีก้อนจะ10 ปีขึ้นหลังผมก็ยังเอาไปซื้ออยู่บ่ถือดิ
ต้องเบิ่งล่าสุดเนาะพ่อเนาะ
บ่ถือ แม่นอันนี้เป็นคลิปแรกของพ่อจ้อยในงวดนี้ขอให้
ค่ะ
FC ของพ่อจ้อยนี่ให้ไปพิจารณาเบิ้งพิจารณาแล้วซื้อเดี๋ยวก็ได้นับเงินครับนับเงินเป๊ะๆครับงวดนี้ครับ
นับเงินเป๊ะๆเนาะพ่อเนาะ
ได้นับแท้ครับได้นับแท้เอาสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พอดีว่า FC มาใหม่เพิ่นอยากฟังความฝัน อยากให้พ่อย้ำความฝันแน่จ้าฝันว่าจังใดก่อว่าสั่นผู้มาที่หลัง
ความฝันของพ่อจ้อยเด้อความฝันของพ่อจ้อยเนี่ยว่าพ่อจ้อยเนี่ยไปจูดบั้งไฟครับหมู่มาเอิ้นไปจูดบั้งไฟครับแต่ว่าไปจูดบั้งไฟบั้งไฟหายครับเขาขี่ฟ้าครับขึ้นสูงหลายครับ
เราย้ำ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาขี่ฟ้าลิบพ่อจ้อยจนเสะเดือดว่าบั้งไฟนี่มันเป็นหยังค่อยขึ้นสูงแล้วพ่อจ้อยก็หูเมียขึ้นมาพ่อจ้อยก็เลยฝันต่ออีกครับฝันต่อไปว่าเฮานี่ไอ้หัวพ่อจ้อยครับ
ค่ะ
เฮาครับเป็นนี่หยังผมคือจังบ่มีเฮาคือ
ผมกับบ่มีคือมีเหาติ
เฮาคือหลายแท้ว่าซั่นเอาวิเสนียดมาว่าซั่นวิเสนียดมาก็กวดลงใส่ผ้าขาวครับกำคือมึกครับกำคือมึกเต็มเบิดเลยครับ
ค่ะ เต็มผ้าขาวเลยบ่พ่อ
เต็มผ้าครับ แมนครับก็พ่อจ้อยสิมั่นใจตัวนี้ครับแต่ว่าพ่อจ้อยก็ปิดบังไว้อยู่
เฮา ปิดบังหยังเนาะบานนี่พี่น้อง
ปิดบังตัวเลขนี่แหละครับอยู่ในนี่ล่ะ
เนี่ย มันอยู่ในนี่
อยู่ในเขียนลงนี่แหละครับ
บังไว้จักตัวพ่อ
ตัวเดียวหางเดียวครับ
ตัวเดียวห้างเดียว
มีเลขบังพร้อม
ในความฝันนี่แม่นบ่
อยู่ในนี่ละว่าไผสิเก่งบ่เก่งครับ
บังไว้
อัน FC ตีแม่นก็ได้บ่พ่อจ้อย
งาน
เปิดให้ FC บ่ได้บ่
อยู่ในนี่ละครับอยู่ในนี่ละอยู่ในที่ออกไปเมื่อนี้ละ
โอ
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะว่าแล้วว่า
้ หมายความว่าตัวเลขอยู่ในนี้ละ
แมนครับ
ตัวที่มันสิถูกนี่
แมนครับ
โอ้ ตัวเดียวบ่พ่อ
ตัวเดียวครับ ว่ามันสิเป็นตัวใดเป็นตัวเก่ง พ่อจ้อยก็ต้องนั่นไว้อย่างนี้ล่ะหนึ่งก็
ค่ะ ฝันแบบนี้มันเคยถือแม่นบ่พ่อ
แม่นครับเคยถือครับ ก็คือสร้างตัวเก่าล่ะครับ
ค่ะ
ว่าออก59ก็ออก59เลยครับ
อันนี้ฝันเห็นไอ้บั้งไฟบัดนี้
แม่นบั้งไฟมันออก
ตัวใดพ่อ
90กับ17ครับมันออก
อ๋อ ถ้าบั้งไฟนี่90กับ17บัดนี้เฮา
แม่นครับ บาดนี้เฮากับบั้งไฟครับ
เฮากับบั้งไฟ
พ่อจ้อยว่าออกบนล่างแน่นอน
เฮานี่ตัวใดพ่อ
เฮานี่คือ56ครับ
ถ้าตีตามอันนี้แม่นบ่
แม่นครับกันตีตามนั่นนี่คือ56ครับ
ค่ะ
แต่จังเถอะเบิ่งครับ
กะสรุปแล้วงวดนี้มันสิมีตัวใดแน่ล่ะบัดนี้พี่น้อง ของคุณพ่อคิดไว้แล้วมีตัวใดแน่ค่ะ บอก FC แน่
ก็คือพ่อจ้อยเลี้ยงไว้ให้เนาะ
ค่ะ
ก็คือ556แล้วก็67แล้วก็17แล้วก็27ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดสิเป็นผู้ มีบุญวาสนาครับ เลขสามตัวนี้ อาจสิเข้าฮอดสามตัวครับ
งวดนี้
แม่นครับ
ปาดแตกสามตัวเลยติพ่อ
แม่นบ่แม่นว่าพ่อจ้อยเว้าเล่นเด้อ
งวดนี้ละ
แต่ว่าพ่อจ้อยก็ต้อง save ไว้ save ไว้หนึ่ง คันว่าตัวนี้หนักก็คืออันคือเต็ม
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในกระดาษแผ่นนี้ล่ะเนาะพ่อเนาะ
คือ เฮ็ดจังไดก็ถูก เฮ็ดจังไดก็ถูก
พ่อโซ่ตัวมันถือให้ FC เบิ่งใหม่นะจ้าตัวที่เห็นพ่อบ้านนี่ละ
เฮ็ดจังไดก็ถูก ก็คือ พ่อจ้อยนี่บ่อยากเว้าหลายหนึ่งคันเว้าหลายก็อันก็เต็มครับ เว้าหลายก็อันก็เต็มคือครับ ถ้าเบิ่งว่าไผสิมีบุญวาสนาผู้ใดสิเสียพ่อจ้อยมั่ง ถ้าเบิ่ง ผู้ใดเสียผู้นั้นรับเงินเป๊ะๆครับ
ผู้ใดซื้อผู้นั้นถือ
แม่นครับ
พ่อจ้อยนี่ถือสู้งวดบ่จ้า
ถือทุกงวดครับแต่ต้นปีมาเลยครับ
จักงวดติดแล้วพ่อ
โอ้ยนับบ่คุยครับนับบ่คุยให้ว่าแต่ต้นปีมาจนปลายปีแล้วครับ
เราถือ แตะเลข
พ่อจ้อยเก่าแต่น้ำความฝันของพ่อจ้อยนี่แหละครับ
พ่อถือตลอดพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเป็นแนวทางไว้นะคะจังใดก็ฝาก
ลางเทียก็ได้ทุนลางเทียก็ได้กำไรครับได้หน่อยได้หลายงวดได้หน่อยได้หลายครับ
FC ไว้เป็นแนวทางนะคะ
เหมือนธรรมดาเนาะพ่อเนาะ
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณสำหรับตัวเลขที่พ่อโชว์ให้แอดมินเบิ่งนะคะ ถ้าชอบกระจัด ถ้าคัดกระพาน
ผู้ใดฟังพ่อจ้อยเว้าเนี่ยคันผู้ใดฟังพ่อจ้อยเว้าเนี่ย
ค่ะ
คันผู้ใดเคยไปนำพ่อจ้อยนี่ เขาสิเอะใจเลยว่าเลขตัวใดเลขสามตัวสองคู่นี่ ตัวใดสิเป็นตัวเด็ดครับ ตั้งแต่เบิ่งครับ
ในเลขสามตัวสองคู่นี่เนาะพ่อเนาะ
แมน พ่อจ้อยก็ยังคิดว่ามันสิออกทั้งสามตัว
ตัวใดสิเป็นตัวเด็ด
ค่ะ
ให้ FC ท่ายเอามันบ่นี่พ่อ
แม่นผู้ใดมีวาสนาผู้นั้นเอาไปครับ
เจ๊ตังท่ายได้บ่อยากมีวาสนาแหม
บ่มันบ่หลาย
617พี่น้อง แม่นบ่พ่อนั่นอีพ่อสิเว้าเด้อว่ะ
แล้วแต่ผู้สิแล้วแต่ผู้มีบุญวาสนาครับ
ว่ามันก็มีสองคู่หนึ่งเขากับ
มีสองคู่เนาะบังไฟเนาะแล้วว่าบังไฟจะได้มันก็ออกตัวนี้17บัดนี้แล้วว่าหกจะได้ก็มาพี่น้อง
ก็มีซ้ำนั่นแต่ตีกันฟังแล้วเว้าเนาะ
ต้องแม่นแน่ๆสามตัวมีสองหาง
ก็จังจะเบิ่งครับ
617กับหกสองเจ็ด
ว่ามันสิออกหรือว่าออกก็จังจะเบิ่ง
รอลุ้นเนาะพ่อเนาะ
หรือบ่ออกก็จังทะลุ่น
อ่ะพี่น้องผู้ใดเขามารอลุ้นนะคะ
ขอบคุณพ่อจอย
ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นพี่น้องค่ะ
เอาแต่บาน
ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ